สวัสดีครับ กลับมากับ Stardew Valley วันที่ 10 ของฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็ตื่นมาเริ่มกันเลยครับ มาดูทีวีก่อน เขาบอกว่าอากาศปกติแจ่มใสนะครับ แล้วก็ ดวงดีนิดหน่อย โอเค อย่างเนี้ย สอนทำแพนเค้กครับ เอาของไปเก็บในช่องก่อน เยอะเหลือเกิน เอาผักไปเก็บนะครับ อาร์ติโชกได้อาร์ติโชกแล้วเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่ามี อ๋อไม่มีมีบรอกโคลีแยม pumpkin ไม่มีอะไรบ้างหรือยังเนี่ย ยังปลูกไม่ติดเลยครับ ดอกเก็บก่อน ดอกทานตะวัน ปลา วอไอ ผมจะไปใส่ bundle ใช่ไหม ตกได้ตัวเดียว ตกได้ตัวเดียวเราจะไปใส่ bundle เอาออมนิจิโอดมาตีนะครับ เก็บ นี่มันหลอม ก็ มอนเตอร์หลุดเก็บ เก็บ ปลาดาว มิดดอกขั้นตอนโอเคครับผม เอาน้ำผึ้ง ไม่ใช้แล้วนี่เก็บเลย วัวรดน้ำ นี่นะ นี่แมงเราห้อง
<laughs>
ก่อนนะเอาขวานจ้ามัน โตผิดที่ผิดทางนะครับ ไปดูเห็ดด้วย เห็ดอะไรไม่รู้นะเขาบอกว่าเห็ดธรรมดา ตั้งชื่อให้แล้วกันว่าเห็ดอุคิฮากิ เอาชื่อซะยาวใช่ สีตั้งสี่พยางค์อุคิฮากิ ก็มาดูอะไรแถวนี้เนี่ยโอ้ได้เห็ด เห็ด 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 แล้วก็เห็ด ก็มารดน้ำข้างล่างต่อนะครับ เอา บรอกโคลีได้แล้วนะครับ เหลือแยมกับไอ้ฟักทอง โอเคครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูแน่ บ้านปีเอนครับว่ามีผมทำรับภารกิจเก็บขยะเนาะ ไทเกอร์เท้า ไทเกอร์เท้าอยู่ในแม่น้ำที่ไม่ใช่ในเมือง เราได้เก็บไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ ของทะเลมา ขาย เอาผักไปเก็บ เดี๋ยววอลไอกับไอ้ผักนี่เราไปใส่บันเดิล อาร์ติโชกเอามาทำไมเก็บดิ ของป่าเก็บก่อนนะครับ เห็ดได้ยังเยอะ ก็เอาขยะมาย่อยอันนึง แม่เอิร์ธคิตตัน เก็บ ขยะโอเค ก็มาอะไรน้ำเนิ้มก็ลดหมดแล้วเนาะ ใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในเมืองกันนะครับ ว่ามีอะไรให้ทำ มีอะไรข้างบนไหม ไม่มี เอ้ย มีพลัม ลูกหนึ่ง เนี่ยสาเหตุที่ต้องขยายจอ เฮ้ยอันนั้นนะทำให้จอมันเห็นกว้างๆเพื่อจะได้เห็นของป่านะครับ เอาคุณหมอ ไม่ค่อยได้คุยกับคุณหมอเลย นี่วันเกิดโจดี้ ให้ปรับสลัมแดง6ตัวโอเคแล้วก็ เดี๋ยววันนี้ ไปตีไทเอ้ยไปตก tiger trout นะครับเดี๋ยวก่อนนะ tiger trout จำไม่ได้ว่ามันต้องไปหาจากไหน อ๋อแม่น้ำในเมืองหรือในป่าก็ได้นะครับ6 โมงถึงทุ่ม โอเค ก็ชงกาแฟมาดื่มด้วยนะครับ เพิ่งตื่น ไปตกปลาก่อน เดินกันขวักไขว่นะครับไหนๆก็เจอแล้วคุย ไอ้อเล็กมาถามว่าผู้หญิงจะชอบทรงผมฉันไหม และมีคำตอบให้เลือกคือ มันเท่กับ มันดูเหมือน อะไรไม่รู้ลกๆเอี่ยเราก็ต้องตอบว่ามันเท่ดิ อย่าไปตอบว่ามันดูเหมือนอะไรไม่รู้ลกๆเขาก็เสียใจดิ ผมตกปลานี้ก่อนนะครับไทเกอร์เทา ได้ชับนะครับ พี่ตัวนี้แน่เลย ลักษณะกันดิ้นแปลกๆ ได้แล้ว อีก2ตัวนะครับ ไอตัวนี้ใช่ปะที่อยู่ใน bundle งั้นก็ต้องตก4ตัว เอาไปให้วิลลี่ตาม quest 3แล้วก็เอาไปใส่ bundle 1ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง ใช่แล้ว งั้น bundle จะเสร็จ2อันนะครับมี bundle ของวอลไอกับ bundle ของไอ tiger trout แต่วันนี้มันตกได้ถึงแค่ทุ่มนะไม่รู้ว่าก่อนทุ่มเนี่ยจะตกครบ3ตัวหรือเปล่า บางทีมันเกงนะมันไม่ให้ ไอ้ใช่เนี่ยเลยยึกยักยึกยักแบบนี้ มันยึกยักแบบแปลกๆอีก2ตัวนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง หวังว่ามันจะไม่เกงนะ ถ้ามันเกงก็คือไม่ได้นะครับ เกมนี้มันคือเกงผมมาแล้ว สมมติเนาะเก็บเนื้อแมลง20อันเนี้ยผมเก็บได้19อันอ่ะอีกอันเดียวจะครบอ่ะมันไม่ให้คิดดู หาทั้งวันไม่เจอ มายังใช่ละยึกยักยักแบบนี้ ครบแล้วครับของวิลลี่ อ๋อ แซลมอน นึกว่า tiger trout จะได้จบจะได้เดินไปส่ง quest แล้วไปทำอย่างอื่นต่อ มายังเท้า tiger เท้าเสือเท้าเสือ มายัง แซลมอนโอ้เนี่ยมันเก่งนะ เฮ้ย อีกแค่3ชั่วโมงก็จะหมดเวลาในการตก tiger trout แล้วนะครับได้ถึงแค่ทุ่มเดียว quest ที่เรารับไว้ทำได้วันนี้วันสุดท้ายนะครับ เนี่ยอีก3ชั่วโมงอ่ะ อ๋อไม่ได้ อย่างน้อยก็ขอ quest ของวิลลี่ให้มันเสร็จก่อน เนี่ย ไหนอะ tiger trout อย่างเก่งอะไม่ให้อะ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละเอ๊ะหรือว่าเป็นแซลมอน พอได้แซลมอนมา2ตัวนะครับ tiger trout 2แซลมอน2ประชับอีกโอ้ อีกไม่ถึง2ชั่วโมงแล้วเนี่ย ผมว่าไม่ได้แน่เลย อันนี้เขาไข่เกงแล้วนะครับ อย่างนั้นก็ได้สมบัติมาปลอบใจ กินนี่ก่อน ทำไมไม่กินแบล็คเบอร์รี่วะ เดี๋ยวเฟืออันนี้ไว้กินในเมือง อีกชั่วโมงครึ่งนะครับไม่รู้ว่าได้เปล่า อีกชั่วโมงเดียวนะครับผมว่าไม่ได้แน่เลย เกมนี้มันเกงนะครับอีกแค่ตัวเดียวอ่ะ คืออีกแค่ตัวเดียวก็จะได้ไปส่ง quest ไม่ยอมให้มา อันนี้ไม่ใช่ปกติมันจะดิ้นกว่านี้นี่น่าจะปลาชับ ว่าละ ไม่ได้ละ เนี่ยมันเกงจริงนะครับอีกแค่ตัวเดียวอ่ะไม่ให้ โห อย่างซิง ตกตั้งแต่บ่าย เนี่ยเปลี่ยนเป็นปลาบีมแล้วไม่ได้ละ อันนี้ไปให้มันนี้ก่อนนะครับ เอาปิดนั่นปิดเร็วอีก ไม่ได้แล้วเนี่ยขาดอีกแค่ตัวเดียว ใส่บันเดิลแล้วกัน เดี๋ยวลงไปเก็บไอ้แบล็คเบอร์รี่นะครับ ไปดูก่อนว่ามานีอยู่ในบ้านในโรงนี่ไหม อ๋อนั่งกินเหล้าตรงนี้ ไปคุยกับชาวบ้านชาวเมืองก่อนนะครับอย่างน้อยก็เพิ่มความสัมพันธ์ นี่เสร็จแล้วนะครับได้ไง500เหรียญ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปลงเหมืองนะครับตีสลามแดง6ตัวอย่าบอกนะว่าให้มา5ตัวอีกขาดอีกตัวหนึ่งไม่ให้ ผมได้ขยะ12ชิ้นแล้วนะครับ ขยะ12ชิ้นเอ้าแล้วขยะไปไหนอย่าบอกนะว่าผมเผลอเอาไปย่อยอีก สิ่ง เฮ้ย โอเคซื้ออันนึง ซื้ออีกอันนึงโอเค เพื่อเอาไว้ก่อน เมา เฮ้ยเจอหน้าบ้านอีกอันนึง อันนี้คือมันทิ้งให้เลยนะเลยนัดมาค้นเอานะครับ ผมว่านะใช่แน่เลย เอาปลาไปใส่บันเดิลก่อน เนี่ยเกงจริงด้วยนะครับเนี่ยตั้งแต่บ่ายตกไม่ได้ไทเกอร์เท้าอีกแค่ตัวเดียวอะ เกมนี้มันชอบเกง เดี๋ยว ก่อนจะไปใส่บันเดิลเรามาเขย่าเอาแบล็คเบอร์รี่ วันนี้บันเดิลเสร็จ2อันนะครับ มีของวอลไอ ได้อะไรเอ่ย เหรียญเรืองแสง แล้วก็ของไทเกอร์เท้าเอาสีทองไปแล้วกัน ได้อะไร ได้เหยื่อ เหลืออีกอันเดียวนะครับมัน blobfish น่าจะฤดูหน้านะครับผมมันจะมีงานให้ไปตก มันก็ตกตรงเหมืองนะครับผมลาวาอิลกับ scorpion crab ไม่รู้ว่าจะเจอไหนก่อน แล้วก็ผมจะเอาอะไรมาบรอกโคลี่ ผมมีบรอกโคลี่แล้วนะครับเดี๋ยวเอาบรอกโคลี่ไปใส่ นี่เหลืออีกแค่2อันเนาะไม่รู้ว่าจะเจอไหนก่อน ทัฟเฟิลกับชีสนี่น่าจะยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เลี้ยงแพะเลี้ยงหมูเลยทัฟเฟิลนี่ต้องมีหมู เหลือแค่ผลไม้ครับบรอกโคลี่มาใส่ก่อนเหลือฟักทองกับเยม วันนั้นได้ fire quartz นี่ผมเอามาใส่ยัง นี้เลยอ๋อใส่แล้วเหลืออิริเดียมโอเค เดี๋ยวลงไปเก็บไอ้ แบล็คเบอร์รี่นะครับ เดี๋ยวกันนะตอนนี้มีแหวนไอ้แหวนแม่เหล็กเนาะ เพิ่มความสว่างมานิดเดียวเอง เน้นแม่เหล็กดูดแล้วกัน นี่ เราจะไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ ไงนั่นหนึ่งพุ่ม แล้วก็สองพุ่ม แล้วก็มี เรียราดตรงนั้นก้อนหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปขวาล่างนะครับ สิ่ง quest ของอันนี้อีกแค่ตัวเดียวไม่ให้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตีสลามแดง โอเค แล้วก็อย่าลืมเอาขยะ ไปยัดนู่น มีอีกไหม ไม่มีละ นี่ มีนี่3พุ่ม 1พุ่ม 2แล้วก็3จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ไวมาก หนูไม่หลับเฮ้ ก็มันไม่ใช่คนแล้วเนาะ ไป มีไหนอีก ผมว่าไม่มีละ หมดละ น่าจะหมดละ ก็ตีหนึ่งแล้วนะครับ เดิน speedrun Eater ผมอัปเกรดเสร็จหรือยังอะหรือว่าผมเพิ่งเอาไปอัปเกรดยังไม่เสร็จ จำไม่ได้ นี่อะไรเนี่ยเว็บ ไฟโอปอยังไม่ได้นะครับเพิ่งได้ เอา GOT ก่อน เก็บเก็บเก็บ ต้องขยะพกติดตัวแล้วครับผมเพราะว่าเผลอเอาขยะมารวมกัน ไม่รู้ว่าขยะอันไหนเป็นขยะของ quest ที่ได้จาก quest เว้นเส้นนี้ก่อนแล้วก็ไอ้ พวก monster root ไม่มี ปลาน้ำจืดแซลมอนเก็บเก็บ tiger trout เก็บเก็บ อะไรอีก เก็บ แล้วก็ไอ้พวกนั้นก็เหลืออะไรไม่รู้กระจุกกระจิกไปกลับละ นอนละ หมดไปอีก1วันนะครับผมสำหรับวันที่10